เอาพี่น้องครับ มาเบิ่งแม่นี่บาทนี่นี่ของแท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับของแท้ครับ ของแท้ตัวนี้แม่นี่เคยวัดไว้ความสูง
ความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่หรอครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวก
ครับ
แม่นี่ที่ไปที่มาเอามาแต่ใส่ไอ
ผมมาจะเลือดสกลครับ
เอามาจากเลือดสกลฟาร์มเฮียเลือดอำเภออ่า อำเภออ่าสกลนคร
ครับผม
โตลูกนี่เป็นลูกตัวไหน
ลูกลูกในคอกเลยครับ ลูกเด่นมงคลอยู่นี่ครับ
ลูกเจ้าเด่นมงคลก็เป็นสายของวันชนะคือเก่า
ครับ ครับ
เอเป็นเป็นเป็นน้องของน้องแม่น้ำเพชร
ครับผม
นี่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 แม่แม่น้ำเพชรคือตัวนี้บอก
ครับผมแมนครับ
นี่แหละครับแม่แม่น้ำเพชรที่สูงร้อยหกสิบนี่เดี๋ยวไทยเบิง ตอนนี้ก็ได้ลูกเจ้าเด่นอยู่ในคอกนะครับ นี่ได้ลูกตัวตัวตัวที่เท่าไหร่ไอ้ตอนนี้
ตัวเมียครับ
ตัวแม่เราเป็นตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่
ครับ ตัวที่หาเป็นบิ๊กบุรีรัมย์ในท้องนี่ครับ
โอ้ตอนนี้ท้องเราบ่
ท้องครับ
ได้ยักเดือนแล้วนี่
สองเดือนเลยครับนี่
โอ้ได้สองเดือน ทับอีกบุรีรัมย์
ครับผม
ฝากท้องหรือใส่หลอด
เซหลอดครับ
โอ้ยเบิ่งหน้าเขาพี่น้องเอ้ยนี่กล้วย กล้วยในตำนานนะครับของคุณตาไหว นี่คือที่มาที่ไปของอ่าฟาร์มตาไหวตัวนี้เสื้อสายมาจากเฮียเลิศสกลฟาร์มนะครับ บอกยังไงใส่จัมโบ้นะครับ ตัวนี้เคยมีคนให้ราคาไว้
ตัวนี้เคย ตั้งแต่ช่วงเพิ่นได้ท้องอยู่นั่น เจ้าเคยให้ราคาอยู่ครับ
อืมให้หลายไปเลยตอนนั้น
ให้ สองกิโลเนี่ยครับ
สองกิโล
ครับผม
โอ้พี่น้องครับนี่แหละกล้วยสองกิโลเบิ่งสภาพเลยครับร้อยห้าสิบห้าครับบวกลบ นี่ ปัจจุบันนี้ถ้ามีคนสู่ได้คนหักคนมักเขาก็เปิดคือเก่า
ครับผมเปิดที่เก้าครับ
เอาเปิดทั้งลูกทั้งแม่ได้พี่น้องเด้อเราซื้อแม่อย่างไง
อันนี้แม่ไส้ครับ
อันนี้แม่ทรายนี่แม่ไส้ครับพี่น้องครับลูกสาวนี่เป็นลูกตัวเมียของเจ้าเด่น สายวันชนะนะครับเด็ดเด็ดร้อยห้าสิบห้าบวกลบพี่น้องยังทักเข้ามาครับผมจะแตะเบอร์ไว้ท้ายรายการนะพี่น้องเด้อเอาจุงล้อยางเขาคอกแล้วไอ้บ้านี่ จุงล้อยางเขาคอกตำนี้มันมีจักมองได้เนาะ
บ่ครับบ่
โอ้โห
มาลูกครับ
สุดยอด
มาลูกมา
นี่เขาเอิ้นคุ้ยบอกไงใส่จัมโบ้
มาลูกมา
ไปลูกไปย่างลูกจ้ะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ เกินบ่เกินบ่ เอ้ย สะอ่อนทั้งลูกทั้งแม่พุ่นละ คุ้ยงามพี่น้องคุ้ยงามมาเบิ่งคักๆบัดนี้